สวัสดีค่ะ
เพิ่นหนูพาหนูกลับไปตั้ง 100 กว่ากิโลได้ หนูว่า
เร็ว อัดคลิปกันเด้อ หมกปลาซิวพี่น้อง มักหมก หมกหม้อ บ่ได้มีหยังมากมายในเครื่องนะคะ ปลาซิวซื้อมาจากร้านไทยว่าหั่นนี่ ตะไคร้ ใบบักกูด หอมแดง แล้วก็กระเทียมนะคะ ตำใส่กัน ขั่วตองแลงตองแลง ใส่น้ำจักหน่อย หมกหม้อ หมกปลาซิว หมกหม้อ ง่ายๆ เลย ขาดบ่ได้คือหยังคะ ผงนัวนะคะ มื้อนี้ครอบครัวบ้านแม่น้อยหรรษามาก หากับแกล้มด้วยนี่ ใส่มันตาหนึ่งกับข้าว มันสิแซ่บ ผงชูรส ใส่น้ำปลาแดกลงไป คนน่ะมันอยากลูกพี่มันบ่ได้กินเบียร์ นั่งแมวมันรินเบียร์ไปทาลูกพี่มันพร้อมได้เลย ใส่น้ำปลาแดกลงไปนะคะ ปลาแดกเราปรุงไว้แล้ว รับรองว่าแซ่บแน่นอน ไม่มีผิดหวัง อย่าฟ้าวคนนะคะ ให้น้ำมันเดือดๆ ก่อนจะไปคนมันนะคะ อย่าฟ้าวคนเด้อ นี่หมกหม้อ เนี่ยเดือดแล้วคนได้ คนให้เข้ากันซะก่อน จากนั้นเราก็สิบ่คนมันนะคะ ซีม ซีม ซีมก่อนว่าปลาแดกพอบ่
ครับ แล้วแต่เซบาสเตียน เซบาสเตียนบอกแม่ว่า
หมกใส่กับอัน นี่ค่ะ ผักขะแยง ผักขะแยงปลูก ซื้อมาจากร้านไทย บ่แม่นผักขะแยงนาเด้ ใส่หลายก็บ่ได้ ใส่หลายมันขิว ใส่ส่ำนี้กำลังพอดี นี่ พอแล้วค่ะ ค้างไว้แป๊บหนึ่ง ให้น้ำมันบกๆ ปลามันสุกไวอยู่แล้วนะคะ ให้น้ำบกกว่านี้นิดนึง เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนใส่จานนะคะ เป็นไง แซ่บบ่ แผนกซิม พอดีเห็นบ่
จ้า นัวแล้ว
อ่ะ เทใส่จานเฮา นี่จ้า หมกปลาซิวใส่ผักขะแยงนะคะ น่ากินบ่คะ หมกลาวๆ เฮาค่ะ หมกหม้อนะคะ หมกปลาซิวใส่ผักขะแยง แม่นสัวเฮ็ดหยังกันสัว
อ่ะ อ้ำแล้ว
โอ้ย อ้ำ เอา อ้ำ อ้ำ ปิดคลิปดู
มา มา มา
โอ้ย ลูกบักร่อนนี่ เดี๋ยวมันเฮ็ดคือเนาะ เว้าดู ด้วยรักจากใจจ้า เว้าเบิ่งดู
ด้วยรักจากใจ เจะได้ไอแพดได้แล้ว
เร็วๆ จะบ่ได้เล่นเด้ สิเล่นบ่ไอแพด
นี่ ชินเว้าแม่ ด้วยรักจากใจครับ ว่าแม่
ด้วยรัก
จากใจครับ
หันหน้ามาเบิ่งดู
เซบาสเตียนนกโซ ด้วยรัก
ลูกเล่าอีหยังเว้าไทย
ด้วยรักจากใจครับ
เออ มันคลิปแรกซื่อๆ ดอกพี่น้อง จักหน่อยมันสิแล่นใส่กล้อง ใส่ละตอนปลาข่อยก็คัดแต่ยุ่งนำหลานอยากให้เบิ่ง นี่ค่ะ หมกปลาซิวเด้อ หมกปลาซิวใส่ผักขะแยง หมกหม้อง่ายๆ บ้านๆ ค่ะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บๆ